Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
สวัสดี สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เอสเอลไปเก็บเห็ดมา เห็ดชนิดนี้บ่เคยกินจักเทื่อ เก็บมาดอกหนึ่งสิมาซิมก่อนพี่น้องค่ะ สิมาซิมก่อนว่ามันแซ่บบ่ เห็ดคล้ายๆเห็ดระโงกเนาะ แต่ว่ามันอีกชนิดหนึ่ง เอสเอลก็สิซิมเนาะ นี่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งคลิปยาวเด้อ มันดอกเป็นสีจั่งใด อันนี้ มันก็กรุบๆเนาะ ซิมค่ะ หอม มันกรุบๆ เห็นพี่น้องคนไทยเพิ่นว่ากินได้เนาะ แต่ว่าเอสเอลบ่เคยซิมจักเทื่อ บ่เคยเก็บมาทดลองจักเทื่อ อ่านหนังสือหลายเล่มแล้ว มื้อนี้คิดว่ามันกินได้แล้วก็ปลอดภัยต่อชีวิตเจ้าของเนาะ เอามาซิมเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ว้าย มันยาว ช็อตเด้นี่ ช็อต กะเบิ่งในหนังสือเนาะพี่น้อง จะสิให้เบิ่งคร่าวๆเนาะ นี่ค่ะ มันคือเห็ดไตเบื่อ แล้วก็เบิ่งเล่มนี้พร้อม เนาะ ให้เบิ่งโดนบ่ได้ เพราะว่าย้านติดลิขสิทธิ์เนาะ หนังสือเฮาซื้อมาเนาะ มาอ่าน ซื้อมาไว้อ่าน ต้องอ่านหลายๆเล่มนะคะพี่น้องคะ มีอยู่สามเล่ม อีกเล่มหนึ่งหาบ่พ้อเนาะ อีกเล่มหนึ่งให้หมู่ทางสวีเดนไปเนาะ เล่มนั่นนะฮักแพงหลาย เพราะว่ารายละเอียดมันหลายเนาะพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้มันสิเป็น 2 นาที ได้เป็นช็อต 2 นาทีบ่พี่น้อง แต่ว่าแซ่บอยู่พี่น้อง มันกรุบๆ แต่ตอนต้มเอสเอลเอาเกลือใส่ มันก็เลยมีรสเค็มนำเนาะ บ่ได้ต้มเปล่าๆนะพี่น้อง แซ่บ ต้องไปเอาไปใส่แกงกับหมู่เนาะ ซิมพี่น้องเบิ่ง เพราะว่าเห็ดแต่ละชนิดเนาะ คันเฮาบ่ซิม ฮู้ว่ามันกินได้ เฮามาต้องซิมเบิ่งก่อนเนาะ เพราะว่าผู้ลางคนก็แพ้เห็ดหลากหลายชนิดเนาะ สำหรับคนที่บ่เคยกินพวก พวกของป่าก็กิน พยายามกินหน่อยๆก่อนเนาะค่ะ ซิมก่อน เอาไปทดลองซิมก่อนหน่อยๆ เอา ค่อยเพิ่มปริมาณ คันมันบ่แพ้บ่หยังเราค่อยเพิ่มเนาะพี่น้อง เอสเอลก็เอามาฝากส่ำนี้แหละค่ะ ไปแล้วค่ะ คันมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดรัวๆเลยเด้อพี่น้องค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we